ร้าน Gaming Lab ร้านไก่ตันเกม เอ เอ กับ Fisch และยังมีเกมอื่นๆอีก แถมทางร้านยังเติม Robux แท้ให้ใน ไอ ดี เพื่อให้รหัสไม่โดนกุญแจ แทบไม่ต้องกังวลเรื่องโดนกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นเหมือนแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปลืองค่าเน็ตก็ตาม UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาท แต่ถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คหลายวันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ตัวแพ็กเกจแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเท่าตัวนี่แต่เราจะได้สเปคที่แรงกว่าถึง สาม เท่าตัวเลย ซึ่งตัว เอ็ม วี พี อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ใต้คลิปไว้ได้เลย มาพร้อมยัง ตัวที่จะสุ่มวันนี้มีเยอะมาก แต่ขอให้ไม่เจ๊งก็พอ ขอเริ่มจากคุรุมิกัน ตัวที่จะสุ่มเยอะมากเริ่มจากคุรุมิกันแล้วกัน อยู่ไหนวะ ตัวคุรุมิ คุรุมิ อ่ะตัวนี้หมื่นสอง ขอไม่เจ๊ง ขอไม่เจ๊งแบบอัปเดตดราก้อนบอลพอ โอเคนะ ขอไม่หมื่นโลตัวเดียว ไป หมื่นสองหนึ่งตัวภาพเดิมไหม ไม่แน่ อะไรเกิดขึ้นได้วะสำหรับ Nuaydon นะเอาอย่างนี้วันนี้สุ่มเยอะอะมีคุรุมิ คุรุมิจะสุ่มตัวอะไรบ้างนะ ลืมเพิ่งตื่นเบลออยู่ มีคุรุมิ แล้วก็เคมปาจิ แล้วก็มิสซิลิ แล้วก็นึกออกแค่นี้แต่จำได้ว่ามีเยอะมากที่อยากสุ่ม ส่วนกาโลคอสมิกไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่า บอสมันเหลี่ยมได้เหลี่ยมอะพอสุ่มตัวเก่าใช่ไหม เดี๋ยวมันก็จะเป็นซ้ำรอยเหมือนอิจิโกะอะใครที่สุ่มอิจิโกะตัวอะไรไปอะไรไปนั่นน่ะ เจอตัวใหม่ เปิดประเดิมที่ Overlord Very good ไป รอบสามนี่ไม่ใช่ละเลื่อนหาดูว่าอยากสุ่มตัวไหนเอาคุรุมิกัน ตอนนี้เป้าหมายหลักคือคุรุมิ ตัวมันดีจริงนะ เดี๋ยวจะเอาไปเคลียร์หอชั้นร้อยแปดสิบเด้อคุรุมิน่าจะแบกได้อยู่ ทำไมไม่ปิด Overlord ให้มันตื่นเต้นหน่อยไง ให้มันแบบว่าได้แบบอะดุงดิงดุงดิงกุ้งกิ้งโอ้ยหนาวรอบที่สี่ที่ไม่ควร ปิด Overlord ให้มันตื่นเต้นไง ให้มันได้ลุ้นหน่อยไง เวลาแบบ cutscene อะไรเงี้ยหนาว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  เดี๋ยวก็อวตารไปไป ไปกันเด้อ อีกร้อยหนึ่งมา ร้อยหนึ่งกินออกมา ให้มารู้ ให้มารู้ว่าไผ่เป็นไผ่ ตอนนี้ทัวร์นาเมนต์เขาล่อกันไปกี่คิวแล้ววะสองพันถึงยัง มีใครได้เล่นมาทัวร์นาเมนต์อ่ะ เขาเล่นกันถึงสองพันคิวยัง เห็นขึ้นทุกวันเลยทัวร์นาเมนต์เนี่ย สูงสุดพันแปดเลยเหรอ เล่นเลยกันเยอะๆไปแล้วพันแปดก็สรรหาวิธีกันเนาะเดี๋ยวจะเชื่อ เล่นแต่ประตูวาเลนไทน์ครับไม่ได้เล่นคอนเทนต์อื่นเลยไม่ต่าง ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยดูเดี๋ยวอะ ฟาร์มแต่คุรุมิเนี่ย จะเป็นคุรุมิตามในเรื่องในเมะแล้วเนี่ย มีแต่ร่างเละที่ร่างแย่ ไม่ได้เล่นอย่างอื่นเลยไม่แตะเลย หมื่นสองได้กิจแล้วสวย ฟาร์มทุกวันไหมครับถึงมีเป็นหมื่นทุกวันครับฟาร์มทุกวัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยทุกวันแถมยี่สิบสี่หมื่นกว่าคิดว่าจะได้ไหม มันก็ได้แหละแต่อยู่คิดว่ามันจะได้กี่ตัว เพราะว่าตอนดราก้อนบอลมันจัดให้แหละหมื่นสองได้แค่ตัวเดียว ก็ไม่แน่นะ ได้ตัวไปอะไรบ้างยัง เกือบได้ สองพันไม่ไม่ลาย ใช้อะไร เอ เอฟ เค ก็มีอยู่สองอย่างอะ ยู จี กับมูมูอะ ผัดผัดกันมันไม่เบรกให้เลยหรอ ไม่มีแบบอวตงอวตารแบบกงกิจอะไรแบบพักให้เลยว่างั้นหรือว่าวันนี้มันจะเป็นเหมือนวันดราก้อนบอลวะคงไม่หรอก Thanks for the donation.
ขวดน้ำยังมีฝาถ้ามีปัญหาเดี๋ยวกูเปิดหน้ามุงให้เอง
มาเดี๋ยวมา ขอแบบ มีอะไรละมามีละมา มาสิมาเด้อลาลาลา เป็นไปตามชื่อในไลฟ์ได้ไหมก็เป็นไปได้อยู่ ปล่อยฟาร์มเลนไหนคุ้มสุดไม่รู้เหมือนกันว่าไททันหรือดราก้อนบอลดีกว่ากันดราก้อนบอลจบเร็วกว่า แต่เหมือนมัน nerf reroll ไททัน มันช้ากว่าแต่ไม่รู้ว่าโดน nerf reroll ได้หรือเปล่า จูอยู่เป็นผมน่าจะพักก่อนโอ้ชิวสุ่มไปเรื่อยๆถ้ามันจะออกเดี๋ยวมันก็ให้เองอะ แป๊บนึงขอพักเบรกกัน คุรุมิควรหาไหม ตัวทุกตัวในเกม Tower Defense ควรหาไว้ครับ มีดีกว่าไม่มี กิจกรรมทายอีกไหมไม่ครั้งนี้คิดออกแล้ว มีอันใหม่ให้เล่น ปิดจอได้แต่อย่าปิดใจมาดิมา ก็จริงบางทีก็คิดไม่สุ่มอะไรเลยแต่บางบางทีมันก็มาก็อย่างที่บอกอะถ้าคนมันจะได้อะอุ๊ย เท้าไปโดนถ้าคนมันจะได้อะสุ่มแบบสิบทีสิบโลยี่สิบโลมันก็ออกเว้ย ถ้าคนมันจะได้นะ บทถ้าคนมันจะได้อะ สุ่มร้อยโลเคยเห็นในกลุ่มอยู่ อะไรวะสุ่ม อะไรนะสองร้อยโลได้มาสี่กิจอ่ะอืมก็คนมันจะได้อะถ้าคนไม่ได้สุ่มมันยังไงมันก็จะได้เว้ยมันอยู่ที่ อาร์ ไอ จี เว้ย อยากได้กิจขั้นต่ำควรกิโล ล่าสุดที่โดนไปเยอะสุดก็ แปดพัน แปดพันได้ตัวเดียว ก็อยู่ที่ดวง ไม่มีขั้นต่ำ ล่าสุดสุ่มสามพันออกตัวเดียวเศร้าจัด นั่นแหละ อย่างที่บอกอ่ะ ก่อนที่โดนเยอะสุดก็แปดพันตัวเดียว ฟูบุกิกอลลี่ไปไกลๆเลย ห้าสิบเจ็ดโลได้กิสเนี่ยคนมันจะได้นะ ฟาร์มเงินจากไหนได้บ้าง เงินหมดทำกอลลี่ ฟาร์มเงินเหรอ มันไม่มีว่ะ ฟาร์มเงินส่วนมาก ไอ้ที่มีเยอะๆก็คือ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้อย่างเดียวอ่ะ มัน มันไม่มีวิธีลัดแบบว่าเยอะๆ ฟาร์ม God โกคูตัวแรกยังไม่เสร็จ อยากรู้ว่าหา mythic shard ขนาดไหนได้เยอะๆต้องการยี่สิบ แลกเอาครับ
Thanks for the donation.
แลกตามร้าน
ยิ้มหน่อยครับ จะแคปเอารูปไปติดเล้าไก่กันปอบ
รู้เรื่อง สองพันโลแรก จะออกหรือไล่ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ ศูนย์ เออ สองพันแรกก็เค็มแล้ว ไปต่อ เหมือนจะเจ๊งมารอบนี้ ฟาร์มโลอยู่ไหนไวสุด ประตู ตอนนี้นะ แต่เข้าประตูหมดก็ไม่รู้ละ มีพันโลได้ห้า ได้กินห้าตัว โอเค รู้เรื่องอลูคาเกมนี้ไม่ค่อยเก่งได้กิจมาเสียดาย ไม่ต้องห่วง สุ่มไปงั้น สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ <laughs> ไอตอนมันมาแรกๆก็ยังโหดเลย passive อะสี่สิบวิระเบิดระเบ้อแมน สรุป passive bug ด้วย สุ่มกิจมาก็ไม่ได้ใช้อีกโคตรดีแมน ห้าพันแจกบ้านพร้อมที่ดินไหม แจกพร้อมจอสมิธเนี่ยเฮ้ยมันไม่เบรกให้เลยหรอ เฮ้ยพี่ อย่าไปซีลง อย่าไปซีเรียส นึกถึงเพลงอะไรวะ อย่าไปคง อย่าไปเครียด มันแค่น้ำลาย อย่าไปซีลง อย่าไปซีเรียส ใช่ไหมเนี่ย ถ้าอีเวนต์หมดแต่ไป อ่า ตราบใดที่เกมมันยังไม่อัปเดต ก็ประตูก็น่าจะลงได้เรื่อยๆนะ แต่ถ้าอัปเดตแล้วก็น่าจะเอาออกแหละเฮ้ย เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่ เฮ้ย เฮ้ย ได้กดข้ามอะไรเปล่าวะ เฮ้ย มัน มันไม่มีเบรกเลยหรอ โอ้โห ได้กินเจ๊งว่ะ อย่างที่สี่นี่ไม่ควรละ แต่ก็ช่างมันแล้วกัน ปิดไปเลยแล้วกันนะ เออ ได้กินคนเจ๊ง ได้กินคนเจ๊ง เยอะสามพัน อวตารหนึ่ง โอเวอร์ลอดสี่ บ้ามากไหนโลไงไวๆฟาร์มมาฟาร์มสามสิบ ยี่สิบ สิบ แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งกิด สามพัน สามพันสอง สามพันสองไรวี่เวล ไปกันต่อ มาทั้งทีก็ไม่อวตารแล้วลูกพี่ เอ้ย มาทั้งทีไม่ใช่ กิจแล้วลูกพี่
Thanks for the donation.
คิดถึงหน่วยมากครับ
อุ๊ย ยี่สิบบาทงี้คิดถึงมากเหมือนกันครับ คิดถึงมากกว่าหลายเท่าเลย มามะ ไม้หอมอีกทีมา ฟาร์มมาไหน ตอนนี้ก็ประตูครับ เมื่อวานผมซื้อกิฟที่ได้สามร้อยโลสุ่มได้สองอวตารคุ้มไหม คุ้ม แค่ได้อวตารก็คุ้มแล้ว มันไม่ใช่กิจวะ มันมาถูกแล้ว แต่ขอแบบเป็นแบบตัวกระตุกก้มหน้าได้ไหมเมอร์บอกว่าหกร้อยได้กิจโอเครับทราบรู้เรื่อง เสียขา ตอนนี้เสียจะขาขาด แล้ว
Thanks for the donation.
ผมอ่านหนังสือเครียดหัวแทบระเบิดอย่างงี้ต้องชักว่าวใส่หนังสือประกาศศักดาเลยไหมครับ
เออเอาว่านั่นแหละ เออ เอออย่าขำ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 อ่ะใช่ อย่า เอ้ย ไม่ใช่ อย่าทำอย่าทำเดี๋ยวหนังสือเปียกโอเคได้คุรุมิแล้ว ไปกันต่อ อ่า ตัวที่สุ่มตัวต่อไปเป็น เอาเป็นมิสลิก่อน หรือว่าเคมปาจิก่อนดีไหมมิสลิกดหนึ่งเคมปาจิกดสองเฮ้ย มันชื่ออะไรวะ มิสลิกดหนึ่งเคมปาจิสองสองหนึ่งสองสามสวยกอลลี่ตัวไหนดีสุดซองจินมูครับสามสามกดกาโลเออเคนหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองหนึ่งกาโลเออหมายถึงทำกาโลกิจยังยังไม่ทำครับยังไม่ทำยังไม่ทำเพราะว่ารอดูอัปเดตกันครับ เพราะว่าบอบอมันชอบล้อหลอกมันเป็นเค็มกันแล้วกัน ชอบอะไรเค็มๆกลัวกาโลมาแล้วไก่เหมือนอารมณ์ขาดหรอโหเกมนี้เกมนี้อย่าไปกลัวตัวไก่เว้ยเพราะว่าไก่ทุกตัวอย่าไปกลัวเว้ยว่ามันจะดีหรือไม่ดีแย่ทุกตัวเว้ยทุกๆอัปเดตอะโดนมาเท่าไหร่ตะกี้คุรุมิโดนไปสี่พันไหมเกือบสี่พันจะสวิตไก่ไหมครับพิมพ์ผิดพิมพ์พิมพ์ พิมพ์ผิด
Thanks for the donation.
หน่วยเคยเยสลูกออสจนมันท้องแล้วแม่มันตามมาอบอบไหมครับ
ไก่บ้ามันจะไปเอากับลูกออนวะบ้ามาไว้ชายยัดได้ไงมันต้องเล็กขนาดไหนวะฮะตังติดห้าพันใช้เพลินไปหน่อยไว้ก่อนนะบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปเล่นนะดำแดงเบื่อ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 ก็ไปนั่งเหล่ามาเป็นเป็ดอ้าวเป็นคนไม่ชอบชอบเป็นเป็ดซะงั้นอ้าวแบงค์มันก็ต้องนิดนึงไหมคนเราอะ high risk high return อะดำแดงอะดำแดง all in อะหรือจะเป็นนี่ดิเสียแบงค์คูณร้อยเสียแบงค์แบบว่าหมุนหมุนติ้วกับทิวเขาอะไรเงี้ยเก็บอวตารแล้วกันไปสุ่มมิสลิงกันเก็บเอาไว้ก่อนข้ามวาร่าก่อนขอเถอะขอมิสลิกิเถอะจะเอาไปลงหอคอย please please เราวตาออกอีก เอาไงดีวะไหนไปสุ่มไคโดอะ เปิดได้ใช้ไคโดด้วย โอ้โห โอ้โห กดรีถึงทีได้โอเวอร์โหลดกูเหลือจะเชื่อ ไม่เก็บไว้หน่อยหรอ ไม่เป็นไรฟาร์มฟาร์มใหม่ได้ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว มันฟาร์มใหม่ได้เรื่อยๆ อย่าไปซีลง อย่าไปซีเรียส มันก็มีอยู่แค่สองอย่างไว้ได้กับไม่ได้ แต่แค่ไม่ได้มันจะมีโอกาสมากกว่าได้ Thanks for the donation.
ชาติหน้าผมไม่อยากเกิดเป็นคนแล้วครับ ผมเหนื่อย ผมอยากเกิดเป็นสบู่ที่ได้ถูเธอ
เกิดเป็นคนไม่ชอบอยากเกิดเป็นสบู่ จะหลุดจะรั่ววะ เก็บไว้กัน ทดไว้ในใจอวตารกลับไปที่มิสซิลี่กันแล้วกัน เอ๊ะเอากิจได้ไหมล่ะลูกพี่ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง
Few moments later.
Thanks for the donation.
นักวิจัยเผยการเล่นกีฬาไม่ได้เป็นการเอานิ้วไปแหย่ของลาแต่อย่างใด
รอบที่ห้านี่ไม่ควรละ ย้อนเก่งไหม เก่งแต่ไม่สุดเพราะว่ามันตีแอร์ไม่ได้ ตัวมันดีมาก แต่ว่าติดอย่างเดียวเลย ไม่ตีแอร์ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเหลือหกพันแล้วเหรอเนี่ย ไม่มีกี่เลยหรอพี่ พี่พี่ไอ้หน่วยเก่งไหมครับปืนสูงได้ระดับ super godly เก่งที่สุด ไม่ตีแถมราคาล้านหนึ่ง ระยะศูนย์ เวลาศูนย์ damage ศูนย์ ไม่มี passive ไม่มี skill ไม่มี skill กด ไม่มีแรงงั้น วางปุ๊บยิงเฉยๆ หา reroll จากไหนดีสุดตอนนี้ก็ประตูครับ แต่ครับประตูหมดก็ไม่รู้ละ มิสซิลิเก่งไหม เก่งแต่ไม่สุด บอกว่าไงดีอะมัน damage ต้นเกมมันไม่แรงเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้อยู่เพราะว่า passive มันยิ่งตีตัวละครเดิมๆอ่ะ ยิ่งตีตัวซ้ำอ่ะ มันก็จะโดน stack damage ไปเรื่อยๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือยิ่งตียิ่งแรงอ่ะเคียนอ่ะหมื่นสองจะได้ตัวเดียวก็ไม่แน่ว่ะ ก็ไม่แน่หมื่นสองรอบที่แล้วก็ยังทำให้ดูเลยตัวเดียว เอ พี เลยวันหนึ่งได้ประมาณกี่โล ไม่รู้ว่าไม่เคยดูอะปกติฟาร์มแล้วก็ทิ้งไว้เลยไม่เคยออกมาดู เจ๋ง เหมือนจะเจ๊งล้มละลาย เจ๊งฮะ ไม่มีทรงเลยว่ะ เหมือนจะได้แค่อีกตัวเดียวละทรงเนี่ยคงจะไม่ได้สุ่มเข็มปจิแล้วแหละ ไหลเป็นน้ำเลยพี่ เบรกกัน เบรกแป๊บนึงไหลเป็นน้ำเลยพี่เอ้ยยี่สิบ สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเบรกโอ้โห มาเฮ้อะใช่อะไรใหญ่ๆพี่ปึ๊บสิบสามสิบสองเก้าแปดเจ็ดสี่สาม เอ๊ะมาทั้งทีมันก็ วัยรุ่นเซ็งว่ะวัยรุ่นเซ็งมาให้อีกทีหนึ่งหมื่นสองฟาร์มกี่วันแล้วฟาร์มด่านไหนหลายวันประตู ประตูใหม่ ออกเถอะนะคนดีของพี่ สนใจไปทำหนังญี่ปุ่นด้วยกันไหมเอ้ยสนใจดิแบบ Your Name ปะมาโคโตะชินไคงี้ปะ หมื่นสองได้หนึ่งตัวจริงไหมเอางี้ดราก้อนบอลทำให้เห็นไปแล้ว อีกรอบหนึ่งจะเป็นอะไรไป เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะนี่วะ
Thanks for the donation.
อยากมีสิทธิ์หึงเธอเหมือนกับที่หม้อมันหึงข้าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอยที่พัวพันยังดีกว่าความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ
มันหุงไม่ใช่อะไรไม่ใช่หึง มาหงมาหึงอะไรเขาหึงกันโอ้วงการ พอเลยก็ได้ตัวหนึ่งพอแล้วไม่สุ่มแล้ว ตอนนี้ได้โรเจอร์แล้ว เกือบดีในตัวมันอะมันก็เก่งแหละ เอางี้บรรทัดฐานตัวเก่งไม่เก่ง สำหรับ Nuaydon นะ วัดกับโจลูโน่เลย ถ้าตัวไหนตีไม่แรงเท่าโจลูโน่ก็ถือว่าไม่เก่ง วัดง่ายๆเลย อยากรู้ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งอะ ถ้าหัวเท่าโจลูโน่อะยอมยอมเลยว่าเก่ง แต่ถ้าตีไม่แรงเท่าโจลูโน่อะไปเอาไปไกลๆเอาไปเก็บไม่ต้องเล่นพรุ่งนี้ยังจะหาคุรุมิได้ไหมไม่ชัวร์เหมือนกัน ก็ถ้ามันยังไม่เอาออกก็หาได้อะแต่ถ้าเอาออกก็ตามมัน buff เรื่องแสงอะไรเพิ่งกลับมาเล่น buff เรื่องแสงคือ buff รองครับตอนนี้มี buff มาใหม่ มี buff หลักก็คือที่สุ่มพวกเนี้ยเอออวตารกิจโอเวอร์ลอดก็คือ buff หลัก ส่วน buff รองคือเป็น passive เพิ่มเพิ่ม damage ไปอีก ไหลไม่หยุดเลยวะไหลเป็นน้ำเลยวะ พี่ไม่เบรกผมเลยพี่ ลูกพี่เอ้ย เจ๋งกันนะลูกพี่ มันไม่มีบงไม่มีเบรกให้เลยวะถึงเบรกก็เบรกไม่ถูกตัว เมื่อก่อนยอมจัด สุกุนะตีแอร์ไม่ได้รออะไรอะยังไกลเลย
Thanks for the donation.
สแกนหน่อย เต้น
อุ๊ยห้าสิบบาทแป๊บนึงครับลูกพี่ ได้ขอสแกนวันไหนไม่ขอมาขออะไรวันนี้ กางเกงกูก็ไม่ได้ใส่
Thanks for the donation.
ไม่รักก็บอกอย่าหลอกให้ถอกรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนรอมันท้อเพราะกระดอหดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลียจนเช้าเธอบอกอ้าวนึกว่าเพื่อน
ไว้ก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะออซี่มันก็ไม่ออกวะนะ เออ ไปเลยลูกพ่อ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง สองเจง เก้าพันได้แค่ตัวเดียว ออซีอิงออซีอิงออซีอิง ออซีอิงออซีอิง ช้าก่อนวัยรุ่น เจ๊งแม่งทุกอย่างมาเนี่ย เละเทะ เละเทะหมด เดี๋ยวเอามาตาย กูจะเอาออซีไม่เอาออกมาตายกูอีก เนี่ยตัวอะไรต้องสุ่มแบบนี้จูโน่มีแล้วแกมมี่มีแล้วจีเลนไม่เอาช่างหัวมันกิวมีแล้วมิสลิยังไม่ได้ช่างหัวมัน เกรช่างหัวมันเกมปจิไม่ได้ แค่เคปจิกับมิสลิเนี่ย ช่างมันแล้วกันไปเก็บไว้กาโร่แล้วกัน พอเจ๊ง แลกนี่นี่วะ จดหมายหนึ่งล้านซองเอาละ ไม่สนุกละตอนแรกเนี่ย นั่งกดงี้ร้อยอันเออ ซอยคอยแน่เฮ้ยกดผิด วิลัน ไม่ได้หรอวะขออีกลูกหนึ่งกันนะ อยากรู้ว่ามันได้อะไร เลิฟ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 โบก อ๋อการันตีตัวพวกนี้ตัวหนึ่งการันตีจากพวกอัปเดตแรก เดี๋ยวนะอันไหนวะเนี่ยรู้ไว้แล้วแล้วมี love capsule เลยเนี่ย heart capsule โอเค love กับ heart เย้ เลขไม่สวยเลยวะหกอัน หกอันหกอันหกอัน สี่ห้าหกเพิ่มห้าพัน เอ่อเราต้องมานั่งเปิดทีละร้อยต้องกดอีกห้าสิบรอบเนี่ยไม่หนุกเลยไม่หนุกเลยไม่หนุกเลย ร้อยสุดท้ายโบง ดูสิห้าพันลูกได้อะไรมามั่ง ตอนแรกคอยบิกไปอยู่พันสอง ได้เพิ่มมาเป็นสองพันโอ้ โซเยอะแมน และก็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 ได้อะไรนะ shard ตอนแรกมีอยู่สี่พันตอนนี้ได้มาห้าพัน mythic shard ตอนแรกมีอยู่เจ็ดร้อยป่าวะได้มาแปดร้อยแล้วก็ อะไรอีก stat ตอนแรกมี perfect อยู่เหลือแปดร้อยตอนแรก perfect เหลือแปดร้อยถ้าจำไม่ผิดนะ perfect เหลือแปดร้อย อู้ได้เยอะอยู่นะก็เปิดเลยละกันโอเคยาวตัวแบบ สมอนุย โว้โว้โว้เอานี่มันไม่ขึ้นบอร์ดด้านล่างหรอ ร้อยสุดท้าย เออว่า Essence เนี่ยดูสิ Essence ได้เท่าไหร่ Essence เงี้ยว ตอนแรกมีอย่างละพันถึงสองพัน โอ้โหได้มาเยอะอยู่เนี่ย นั่นน่ะฟาร์มฟาร์มประตูก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วเกมเนี่ยมีทุกอย่าง essence ก็ได้ stat cube โอ้โห stat cube ก็รวย shard ก็มีโอ้โหไม่ต้องเล่นอะไรแล้วเกมเนี่ย นอนตีพุงฟาร์ม reroll อย่างเดียว แล้วอะไรอีก ดู pearl ดู pearl ได้ pearl มากี่ลูก เออสิบเจ็ดลูกแมน ได้ reroll มาอีก ตอนแรกเหลือเท่าไหร่สามสามพันนะ สามพันสี่ป่ะ ได้มาเกือบหกร้อย ป่ะวะ ใช่ป่ะตอนแรกเหลือสามพันสี่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ โคตรอิ่มอ่ะโหแล้วยัง ยังไม่ได้รับ reroll ตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเท่าไหร่ อู้อีกสี่เลย โอ้ยอิ่มแมน รออัปเดตวันพันแมนเลยฟาร์มคิวจากไหนก็ทั่วไปนี่แหละเล่น เอ เอฟ เค ทั่วไปก็เก็บไว้เรื่อยๆไม่ได้เก็บไม่ได้รับไว้ เอาล่ะสุ่มไปตัวอะไรดี กูดูมีถ้วยแล้ว มิสซิลิแล้วกัน ถ้วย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 เอ๊ะ ก็ดีแต่มันไม่สุด ถ้วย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  ขอถ้วยหน่อยขอถ้วยหน่อยสวย ต่อไปก็เค็มปจิถ้วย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  ดีนะไม่ได้มงกุฎ ถ้วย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  ถ้วย เฮ้ อยู่กลางดงเธอถ้วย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  อะไรวะ สุ่ม buff หลักดวงไม่ดีแต่ buff รองดวงอย่างดี อะไรวะจากสามพันสามเออได้มาตั้งหกร้อยแค่เปิดแคปซูลนั่นนะแต่สุ่ม buff ไม่ออกกิจสักตัว ออกคุรุมิตัวเดียว ไคโดด้วยไคโด ไคโดต้องเป็นอะไรวะ ดอทเนาะ สายฟ้าสายฟ้ามันคือดอทวะ ใช่เลยมั้งกำลังคิดอยู่ว่าจะทำตัวอะไรต่ออ๋อเออโทชิลืมเลย โทชิโทชิ โทชิโทชิ ส่วนนี้น่าจะเก็บไว้วะน่าจะดองไว้สักเท่าไหร่ดีห้าหมื่นห้าพัน เดี๋ยวค่อยมาระเบิดให้โจลูโน่ทีเดียวเอาให้มันเจ๊งกันไปข้างหนึ่งอีโวคุรุมิก่อนคุรุมิแม่ยอดยาหยีของ Nuaydon เด้อ มีใครอยากโดนแบบสกิเอลเปล่า reroll ที่ฟาร์มได้ใน raid มันจำกัดต่อวันไหมไม่ครับแต่มันจะได้แค่การันตี การันตีแค่สามตาแรกส่วนที่เหลือก็วัดดวงเอา เวยคุรุมิสุดใจรออะไรอะอมอะ แทบจะอมคุรุมิอยู่แล้วเวล ค่อยไปฟาร์มมันชิลแป๊บเดียวก็ battle pass ไงค่าใครได้ pearl อะ pearl ก็หาย battle pass แล้วก็ตัวใช้นี้เลยเออ ดู ดู ดูความเท่ของ cosmetic มันนะ อันนี้คือแบบ shiny นี่แบบ shiny นะ จำไว้กันนะ อันนี้จำไว้นะ ลักษณะเป็นอย่างนี้แบบ shiny นี่แบบไม่ shiny ตามมันนะก็ไม่ได้อะไรมากกับเกมนี้แล้ว รู้คุณภาพมันอยู่ <laughs> รู้ๆกันคุณภาพมันนะรู้ๆกัน ไม่ทำกาโร่เหรอ รอตัวจริงๆมันออกมาครับ เผื่อเขาเปลี่ยนตัวหรือใช้เป็นตัวอื่น กันไว้ดีกว่าแก้ สุ่มไปเดี๋ยวนอนแผ่ลองแอร์ก็เหมือนอีจิโกะ กอลลี่ตัวแรกควรทำตัวอะไรดี กอลลี่ตัวแรก เอาจริงตัวแรกอะถ้าเป็นไปได้คืออิจิโกะ แต่ว่าทางเทคนิคแล้วมันทำไม่ได้ ก็ต้องเรียงไปก่อน เป็นเอสคานอร์ เอสคานอร์เสร็จก็เป็นอิจิโกะเลย เรียงไปเลยเอสคานอร์ สุกุนะ อิจิโกะ กอลลี่ทำยากนะสำหรับคนที่ไม่มี shard ทำโคตรยาก แต่ใครที่มี shard ก็แค่เก็บ quest ชิลๆแล้วไปปั้น stat ใหม่วะ แต่แต่ระดับไม่ได้วะทำไมทำอิจิโกะตัวแรกไม่ได้ ผมทำอิจิโกะตัวแรกได้นะ มันก็ทำได้แหละ แต่มัน
สวัสดีครับพี่น้อง
เรียกว่าไงอะ ถ้ามีเอสคานอร์ไว้ก่อนมันก็ไม่เสียหายไง เพราะว่า passive มันอะ passive มันเข้าเอามาใส่เป็นหัวตีใช่ไหม ทั้งทีก็จะได้ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำเพิ่ม damage เพิ่มระยะ ก็คือมีมีไว้ก่อนอะก็ไม่เสียหายเอสคานอร์อะกอลลี่สองตัวเนี้ยเอสคานอร์กับสุกุนะเป็นตัวที่แทบจะจำเป็นสุดแล้วนะสำหรับกอลลี่อะเอสคานอร์สุกุนะเพราะว่าแบบ passive มันอะโคตรดี เอสคานอร์บวก damage ส่วนตัวนี้ก็บวกระยะ แล้วตัวกอลลี่ตัวที่สองก็อยากจะใช้เป็นอะไรก็ใช้เลยเราที่ชอบ แต่ส่วนมากก็น่าจะใช้ซองจินวูกัน อิจิโกะก็ถ้าทำซองจินวูแล้วก็ลืม ลูฟี่ก็เกือบได้ใช้ จินโมริก็เกือบได้ใช้ โกคูก็ลืมไปเลยว่ามีตัวนี้ในเกม ดีโอก็ลืมไปเลยว่ามีตัวนี้ในเกม สุดท้ายท้ายสุดมันก็ใช้แค่ passive กอลลี่ตัวแรก กับซองจินวู